กลับมาพบกับพี่หมอเจในสังคมศึกษาม.ต้นกันอีกแล้วนะครับเดี๋ยววันนี้พี่จะมีโจทย์ในสาระพระพุทธศาสนานะครับให้น้องได้ลองฝึกทำกันดูนะครับโจทย์ข้อนี้เนี่ยจะถามว่าพระโพธิสัตว์ชาติสุดท้ายของทศชาติเนี่ยคือองค์ใดนะครับช้อยแรกคือพระเตมี ช้อยข้อที่2คือพระมหาชนก ช้อยข้อที่3คือพระมโหสถนะครับช้อยข้อสุดท้ายคือ พระเวสสันดรนะครับ น้องๆลองฝึกทำกันแป๊บนึงก่อนนะครับ ชาติสุดท้ายของทศชาติไอ้ตรงคำว่าทศชาติเนี่ยคือ10ชาติสุดท้ายของพระพุทธเจ้าก่อนที่จะมาเกิดเป็นพระพุทธเจ้านะครับ โจทย์ถามว่าชาติสุดท้ายคือในยุคของพระองค์ใดนะครับ เมื่อน้องได้ทำกันเสร็จแล้วนะครับข้อนี้เนี่ยต้องบอกเลยว่าโจทย์เนี่ยไม่ยากแต่เป็นโจทย์ที่ออกบ่อยนะครับข้อนี้ตอบพระเวสสันดรนะครับชาติของพระเวสสันดรเนี่ยคือเป็นชาติที่มีการบำเพ็ญทานบารมีนะครับก็คือเป็นการให้อาหารให้ข้าวให้ลูกตัวเองหรือว่าให้เมียของพระเวสสันดรนะครับ จากนั้นเนี่ยน้องต้องมาทราบกันว่า10ชาติเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับพี่จะมีหลักการให้ท่องนะครับโดยท่องดังนี้นะครับเตชะสุเนมะ ภูจนาวิเว เตชะสุเนมะภูจนาวิเวนะครับเป็น10ชาติของพระโพธิสัตว์ก่อนที่จะมาเกิดเป็นพระพุทธเจ้านะครับโดยเตเนี่ยมาจากคำว่าพระเตมีนะครับชะคือพระมหาชนก สุคือพระสุวรรณสามนะครับเนคือพระเนมิราช มะคือมโหสถนะครับหรือพระมโหสถชาดกเนี่ย ภูจนาวิเวคือ ภูคือภูริทัต จะคือพระจันทกุมาร นาคือพระนาฏชาดกนะครับ วิคือวิทูลชาดกและเวคือเวสสันดรนะครับซึ่งทั้ง10ชาติเนี่ยท่านก็จะมีการบำเพ็ญ ต่างๆเนี่ยที่แตกต่างกันไปนะครับโดยพระเตมีเนี่ยจะบำเพ็ญเนกขัมมะบารมีหรือเป็นการบวชนะครับ มะหรือมหาชนกเนี่ยก็คือเป็นวิริยะบารมี สุคือพระสุวรรณสามเนี่ยจะบำเพ็ญเมตตาบารมี พระเนมิราชบำเพ็ญอธิษฐานบารมี พระมโหสถชาดกเนี่ยจะเด่นเรื่องปัญญาบารมีคือใช้ความคิดใช้สติปัญญาในการแก้ปัญหา ภูคือพระภูริทัตเนี่ยจะเป็นศีลบารมีนะครับ จะจันทกุมารจะเป็นขันติบารมี นาถชาดกเนี่ยเป็นอุเบกขา พระวิทูลชาดกเนี่ยจะบำเพ็ญสัจจะบารมีคือการพูดความจริงนะครับแล้วก็เวคือเวสสันดรเนี่ยจะบำเพ็ญทานบารมีนะครับแต่น้องๆจะเห็นว่ามันเหมือนมีตั้ง10ชาติโหทำไมถึงจำเยอะนะครับแต่ที่ออกข้อสอบที่พี่ได้ไปรีวิวมาเนี่ยจะมีออกหลักๆอยู่แค่3ชาตินะครับคือชาติที่2ชาติที่5แล้วก็ชาติที่10นะครับชาติที่2เนี่ยคือพระมหาชนกเนี่ยก็คือที่ท่านลงไปว่ายน้ำจะบำเพ็ญวิริยะบารมี พระมโหสถชาติที่5เนี่ยจะเป็นปัญญาบารมีแล้วก็ชาติที่10คือพระเวสสันดรเนี่ยจะบำเพ็ญทานบารมีนะครับ สำหรับในคลิปนี้นะครับก็จะเป็นเรื่องของการสอนพระพุทธศาสนานะครับถ้าเกิดน้องได้ลองฝึกทำดูแล้วลองกลับไปทบทวนเนี่ยพี่คิดว่าน้องๆเนี่ยจะทำข้อสอบได้ดีขึ้นนะครับ เราพบกันสัปดาห์หน้านะครับ